สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่กันดอกไม้พระราชทานพรแก่จ่าสิบเอกทวีบูรณเขตเนื่องในโอกาสที่มีอายุครบ เก้าสิบ ปีค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานและลายพระราชหัตถเลขาพระราชทานพรแก่จ่าสิบเอกทวีบูรณเขตเนื่องในโอกาสอายุครบ เก้าสิบ ปีณ พิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
สำหรับจ่าสิบเอกทวีบุรณเขตหรือว่าลุงจ่าทวีเนี่ยนะครับคือผู้สร้างสรรค์พระพุทธชินราชจำลองที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามหาผู้ใดเปรียบได้ยากครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการสร้างพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นปัจจุบันครับจ่าทวีอายุ เก้าสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจึงได้มีการจัดงานวันจ่าทวีอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปีขึ้นครับเพื่อประกอบกิจกรรมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานการเสวนาการขับเสภาคุณูปการแด่ลุงจ่าทวีนะครับมีพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชหน้าตัก สิบสอง นิ้ว หนึ่ง องค์ครับเพื่อมอบให้กับจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มีพิธีเททองหล่อพระกิ่งพิมพ์ปรวเลศนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด องค์เพื่อมอบให้กับผู้ที่มีเกียรติเป็นที่ระลึกแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ลุงจ่าทวีได้รับรางวัลเพชรสยามแล้วก็บุคคลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสาขาช่างฝีมือจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยนะฮะเพื่อมุ่งเน้นส่งเสริมแล้วก็ยกย่องบุคคลผู้อนุรักษ์ส่งเสริมเผยแพร่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยและเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติเนี่ยนะฮะพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์บ้านจ่าทวีเนี่ยนะคุณดิฉันเห็นมาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะแล้วก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและเมื่อวานนี้ไปเจอลุงจ่าค่ะ
ครับ ครับ
เก้าสิบ ปีแต่ลุงจ่าบอกว่าฉันยังจะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่ง
นะยังแข็งแรงนะฮะ
ยังแข็งแรงนะคะ
สุขภาพดีแล้วก็ถ้าอยากดูภูมิปัญญาของพิษณุโลกเนี่ยหลายอย่างไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์จ่าทวีเนี่ยครับ
ค่ะ